ทุกคนมีลิมิตในการทำตามคำสั่งเมียจักเปอร์เซ็นต์ครับของผมนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เธอ
ว่า
ปิดหน้าต่างให้หน่อยดิ
อยู่เทิงหัวบ่ปิดเอานะ
เธอล้างจานตากผ้าแล้วเหรอ
ไปเดี๋ยวนี้แหละ ก็นั่นแหละครับ ทุกคนบ่ว่าสิเป็นงานน้อยงานใหญ่ผู้เท่ก็รับจบให้ทุกภารกิจเฮ็ดเป็นระบบเป็นขั้นตอนบ่ให้เสียเวลาแม้แต่นาทีเดียวว่าเป็นผู้ชำนาญการงานบ้านครับ ปั่นเสื้อผ้าไว้ก็มาล้างจานทาที่ต้องล้างจานทุกมื้อทุกมื้อนี่ก็เพราะว่าหมู่แอมเราเฮ็ดกับข้าวเก่งครับเฮ็ดแต่ละคาบนึกว่ามันเฮ็ดบุญเลี้ยงบ้านหลายคักโพดจานก็ได้งานตากผ้านี่ก็เป็นปัญหาของพ่อบ้านแต่ละคนเด้เพราะว่าตากผ้าแต่ละมื้อนะมันบ่ได้ตากแต่สุดเฮาครับได้ตากผ้าให้เมียพร้อมผมก็ปวดหัวคือกันจักแม่นชุดอีหยังของหมู่แอมตากยากคักตากยากแน่กลับไปกลับมาก็ยังงงอยู่แต่ก็ยากที่ผมบอกนั่นแหละครับผมมันผู้ชำนาญการงานบ้านเจอปัญหาอิหยังก็แก้ไขได้เบิดสุดยอดพ่อบ้านใจกล้าของแท้บ่เจ้าว่า
ไปล้างห้องน้ำให้แน่ มันสกปรกแล้ว
ได้ที่นี่น้ำยาล้างอะ
เอาพี่
นี่บ่
แมนนี่เบิงน้ำยาขัดกระเบื้อง
น้ำยาขัดกระเบื้อง
อืม
แมนครับนี่คือน้ำยาขัดกระเบื้องเป็นหัวเชื้อ Galaxy Cleanser สามารถแบ่งใส่ก็ได้แต่ห้องน้ำหมู่เทมันสกปรกคักผมก็เลยที่ใส่เป็นแกลลอนเลยครับวิธีการใส่ก็บ่ยากครับ
ใส่หัวคัดค่ะ
ครับเทหัวเชื้อลงไปบนคราบที่มันสกปรกแล้วเราก็เอาแปรงขัดได้เลยครับตามซอกกระเบื้องต่างๆหรือชักโครกก็ขัดออกได้บ่ต้องใส่แห้งหลายเพราะว่าเฮาเทลงไปแล้วแช่ไว้จักหน่อยเอาแปรงมาถูนิดๆคราบสกปรกก็ออกแล้วครับเบิ่งนี่ครับผมเอาน้ำราดออกนี่ออกเบิดเลยคอนเซปต์ง่ายๆแห้งหอมนอนได้ทำความสะอาดห้องน้ำง่ายๆด้วยน้ำยาหัวเชื้อกาแล็กซี่คลีนเซอร์ของเขาดีอีหลีพี่น้อง
เธอ ปิดไฟหน่อยดิ
ครับปิดไฟ
เธอ
ว่า
ขัดรองเท้าหรือยัง
ครับผม ตื่นเช้ามาเฮาก็ต้องดูแลเครื่องแต่งกายให้หมู่แอมพร้อมฟ้าวมาขัดรองเท้าตั้งแต่เช้าๆขัดให้มันเงาๆเลยครับจนที่ทำงานหมู่แอมเพิ่นถามใส่ผัวขัดบ่คือเงาแท้รองเท้านะคำตอบมันก็เห็นๆอยู่แล้วครับ
จะไปทำงานแล้วเหรอ
ครับผม ไปทำงานแล้ว
อ๋อ
ฮะ
ยังไปทำงาน
ขอบคุณครับ
อันนี้อันนี้
อ่าคือได้หลายแท้มื้อนี้
ขยันไง
อ๋อ
ขอบคุณนะ
โอเคครับ
ที่ล้างจาน ล้างห้องน้ำตากผ้าอย่างหนึ่งยังไม่ทำ
อิหยัง
งานบ้าน
โอเคครับ
เดี๋ยวเพิ่มให้ห้าร้อยเลย
โอเคครับ การเป็นพ่อบ้านใจกล้าของผมก็สิประมาณนี้แหละครับทำงานตามคำสั่งเมียถูกอย่างหรือว่าเฮาสิมองอีกมุมมองหนึ่งก็ได้มองว่ามันเป็นหน้าที่ของลูกผู้ชายแบบเฮาที่ต้องเฮ็ดให้เขา